สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนส้มพาทุกคนมาทุ่งนาอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มมากับเพื่อนนะคะ เพื่อนคนเวียดนามนะคะ เป็นเป็นเอ่อ neighbor นะคะ เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ทิมไปทำงานนะคะ ทุกคนวันนี้ส้มก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน แต่ว่าไปทำงานตอนกลางคืนนะคะส้มก็เลยพาเพื่อนมาดูด้วยนะคะ เขามาถ่ายรูปนะคะ ทุกคน <laughs> มาถ่ายรูป crawfish นะคะส้มก็มาบอกเขาว่าหายังไงอะไรยังนะคะ ทุกคนดูสิ <laughs> เขาเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ อยู่ข้างบ้านเขาชอบไปช่วยส้มทำสวนเนาะวันนี้ส้มก็จะมาบอกว่า ข้าวตัวนี้มันคือทุ่งนาของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ของส้มนะคะ ทุกคน It's it belong to somebody else. It's not me. <laughs> My my rice, okay? But so many people asking that um what kind of rice is it? <laughs> เดี๋ยวส้มจะให้ดูนะคะว่า ข้าวอันนี้เป็นข้าวอะไรคือส้มไม่รู้เลยนะคะ เรื่องข้าวเนาะนี่นะคะ ทุกคนแต่ส้มไม่รู้นะคะว่าข้าวอะไรนะคะข้าวมันเป็นเม็ดสั้นๆนะคะ ก็เป็นเม็ดสั้นๆนะคะ
That's right.
มันเป็นข้าวหรือเป็น wheat หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งแล้วบางกุ้ง crawfish ตายนะคะ ทุกคน It dead over there. So when it อันนี้นะคะ ทุ่งข้าวนะคะ ของคนอื่นเนาะหลาย ๆ คนถามว่าเป็นของของส้มหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ของคนอื่นเนาะนี่นะคะส้มจอดรถไว้ตรงนั้นพาเขามา อันนี้นะคะ ทุกคนส้มก็เห็นตัวกุ้งนะคะ นี่ไงตัวกุ้งมันอยู่ในรูนะคะ เห็นบ่กุ้ง crayfish มันอยู่ในรูนะคะมันก็สิอาจสิมีหลายอยู่นะคะ แต่ว่ามันอยู่ในรูนะคะ ทุกคน <laughs> นี่ก็เป็นข้าวนะคะข้าวอีหยังบ่ฮู้นะคะ ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้ว รถเกี่ยวข้าวกำลังทยอยเกี่ยวมาเรื่อยๆนะคะเอ่อเพราะว่าเขาพยายามเอาน้ำออกให้น้ำแห้งรถเกี่ยวข้าวจะได้เข้ามาได้เนาะนี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวส้มจะเอากุ้งตัวนี้ออกจากรูนะคะ ดูซิว่ามันมีกี่ตัวในนั้นนะคะ เอาออกได้บอนะคะทุกคนต้องอืมนี่นะคะ ทุกคน คืออีปูนาบ้านเฮาเลยนะคะ <laughs> ผู้ที่ถ่าย รูป
That's a big one.
ผู้ที่ถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> Big one, yeah, really big one.
That's a big one.
I think it's only have one in this hole. <laughs> ทีมเอาจากรูนี้นะคะ ครั้งก่อน ทีมเอาจากรูนี้เป็นร้อยตัวเลยดูซิมันมีอีกไหมในรูนี้
Another one?
He my husband, he got the crawfish out of here, like a hundred a hundred crawfish
What?
from this hole.
Really?
Let me go let me see if it have any. Scary though. Wow, it still have a lot in there.
You got it? Yeah?
Oh my goodness, oh my goodness.
ว้าว ยังมีอยู่อันนี้รูเก่าที่ทีมเอานะคะทุกคนป๊าดหูอีหยังค่ะทุกคนมัน โอ้ตัวบัก ย่างไง
That's a big one.
โอ้ that's crazy ค่ะ อุ้ยสู ยังมีอีกนะคะทุกคน ว้าว รูเดิมนะคะ รูเดิมที่ทีมเอานะ <laughs>
Hey, hold, hold, hold it.
โอ้ย
They all muddy, huh?
It's fun though, huh?
Yeah.
<laughs>
This is rice?
I think right.
Is this rice?
Yeah.
Yeah?
ทุกคนอีหยังว่าทีมออกจากรูนี้เป็นร้อยตัวแล้วมันมาอยู่อีกนะคะ โอ้มองอะ
Oh, wow.
Look at that.
Just from that one hole.
<laughs> หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์กันเข้ามาว่า จะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นรูของกุ้ง crawfish หรือกุ้ง crayfish อันนี้นะคะทุกคน ก็เพราะว่าส้มเห็นตัวมันนะคะ ส้มก็เลยเอามือล้วง
นี่เห็นได้ผักแล้ว
ลงไปนะคะ ถ้าไม่เห็นตัวก็ไม่ค่อยล้วงลงไปนะคะว่าส้มก็กลัวว่ามันเป็นรูตัวอื่นนะคะ เป็นรูกบรูงูอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่อเมริกานะคะ ส้มไม่ค่อยเห็นงูนะคะ ตั้งแต่อยู่อเมริกามา สิบ ปีนะคะ เห็นงูแค่ตัวเดียวเองนะคะ อยู่ในป่าลึกมากเลยแต่ตัวเล็กๆนะคะ ทุกคน ส่วนรูของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นเขาอยู่ในนั้นแล้วก็ค่อยเอามือล้วงลงไปเอานะคะ วันนี้ส้มก็ไม่ได้กุ้งเยอะนะคะ ได้ประมาณ สิบยี่สิบ ตัวนะคะ มาประมาณ สิบยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าส้มอยากจะพาเพื่อนบ้านมาชมทุ่งข้าวนะคะ และส้มก็อยากมาทำวิดีโอว่าข้าวอะไรนะคะ ที่จริงส้มไม่รู้ว่าข้าวอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูเม็ดข้าวหลายๆคนอาจจะรู้เองเนาะ กุ้งชนิดนี้ก็จะมีรสชาติเหมือนปูนาเลยนะคะ เอามานึ่ง เอามาต้ม เอามาคั่วเหมือนปูนาก็ได้นะคะทุกคน วิธีการกินนะคะ ก็จะกินตรงหางแบบนี้นะคะ ฝรั่งเขาก็จะกินตรงหางแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ก็จะมีเนื้ออยู่นะคะ เนื้อตรงหางรสชาติเหมือนกุ้ง lobster เลยนะคะ แต่ตัวเล็กนะคะ หวานแล้วเนื้อแน่นมากๆ ส้มชอบบริเวณตรงที่มันเป็นมันเหลืองๆนะคะ ทุกคนส้มก็กินกับส้มตำบ้างนะคะ เหมือนปูนา แล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างเนาะ ส่วนฝรั่งก็จะเอาไปจิ้มกับเนยนะคะ หลังจากกลับมาจากทุ่งนาส้มก็มาตัดผักนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานเนาะ ก็มาตัดผักส่งให้แฟนเพจ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของส้มนะคะ ช่วยอุดหนุนผักจากสวนหลังบ้านของส้มเนาะ ตอนนี้ส้มเริ่มแพ็คเก่งแล้วนะคะ ไม่มีผักเสียหายแล้วนะคะ ก็ส่งต่างรัฐได้สบาย ส่ง สองสาม วัน ผักก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่ส้มส่งไปแล้วเกิดความเสียหายนะคะ ก็ขอให้แจ้งกลับคืนมานะคะ ส้มก็จะโอนตังคืนให้หรือไม่งั้นส้มก็จะส่งผักขึ้นไปให้เพิ่มนะคะ สุดท้ายนี้ส้มกับทีมก็ขอขอบพระคุณแฟนเพจนะที่น่ารักของส้มนะคะ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้เรานะคะ และก็มีบางท่านที่อยู่อเมริกาก็ช่วยอุดหนุนเราอีกนะคะ ทุกคนพอดีช่วงนี้ส้มหาเงินกลับเมืองไทยนะคะ ก็เลยมีอะไรส้มก็ขายหมดเลยเนาะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ